กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม นี่เรามีงานเสี่ยงภัยครับ เราเลี้ยงผึ้งไว้นะครับ แต่เลี้ยงแบบ เอาถังมาวางทิ้งไว้แล้วผึ้งมาอยู่นะครับ เป็นถังล่อผึ้งเป็นผึ้ง ที่บ้านเรียกว่า ผึ้งโกรนนะครับผม นี่ครับ น่าจะรังใหญ่แล้วครับน้ำผึ้งเดือน 5นะครับ ก็ดูว่าจะได้น้ำหวานเท่าไหร่นะครับผม เผลอๆอาจจะได้ตัวอ่อนเขามาปิ้งกินนิดหน่อยนะครับ ปิ้งตัวอ่อนผึ้งนี่อร่อยมากเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ก็นี่ก็จะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จะเอานะครับ นะลองดูนะครับว่าจะเป็นกันยังไงนะครับผม ก็ลุ้นกันครับว่าจะรอดไหมวันนี้นะครับ ภาวนาว่า ให้เอาด้วยความรอดปลอดภัยดีนะครับ เนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับผม จริงๆที่ตั้งไม่ได้อยู่แบบนี้นะครับอยู่ ในบ้านนั่นแหละครับผม แล้วเมื่อคืนเรายกออกมาไว้กลางแดดเพื่อจะเอาได้ง่ายนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้รอดนะครับครั้งนี้นะครับ <laughs> เยอะมากนะครับเท่าที่เปิดดูแล้วเปิดฝาไม่ออกนะครับไม่รู้จะเอายังไงนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยเอานะครับ ไป เดินทางครับ ลองดูสักตั้งหนึ่งครับผม เพื่อความอร่อยครับเราต้องลองครับผม นี่เราเริ่มจะลมควันแล้วนะครับ
ขอน้ำหวานเด้อ
ควันก็ใช้ ขลุ่ยมะพร้าวนี่แหละครับผม
น้ำหวานเด้อ
การป้องกันก็มีนี่แหละครับ ป้องกันหน้าตาไว้หน่อยนะครับ
น้ำหวานเด้อ
ดูนะครับเป็นไงนะครับ ไม่รู้มุมแสงเป็นไงนะครับ
ลังเต็ม นั่น ลังเต็ม โอ้ย พอพอพอ มันลมก่อนห้อง
นี่ครับโอ้น้ำหวานครับ
เอาออกเลยลมหน้าเขาเนี่ย
น้ำหวานเยิ้มเลยโอ้เยอะครับ เยอะมากน้ำหวานนะครับแล้วเราช่วยเพื่อนเอาก่อนนะครับ
นะ อันนี้หัวน้ำหวานหมดเลยใช่ไหมก่อนจับฝั่งนั้นด้วยจับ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 นี่จับนี่เออ
น้ำหวานหมดเลยครับผม
นี่ครับผม สวยมากๆครับโอ้โหน้ำหวานทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วดูในรังนะครับ นี่ครับโอ้เยอะมากครับ เต็มเลยไม่รู้จะเอาไงนะตัวนี้นะไม่เคยเอาแบบนี้เลย
เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมาจะปาน้ำหวาน
น้ำหวานทั้งนั้นเลยครับผม เยอะจัด โอ้โหครับ
ผมต้องยอมเสีย
นี่ครับ
ขึ้นหนีเข้าใจปะ
อันนี้ หักลงนะครับเมื่อกี้นะครับ รังใหญ่ครับ เยิ้มเลยครับผม
ต้องยอมเสีย
ได้บ้างนะครับจริงๆถ้าค้างทิ้งไว้อย่างนี้เขาก็จะอยู่ต่อนะครับผม
เอาหลังค้างไว้ น้ำหวานออกได้
เอาน้ำหวานออกไว้ครับ น้ำหวานเอานะครับ ดูครับฉ่ำๆครับ นี่ครับ สุดครับรังนี้ครับน้ำผึ้งเดือน 5นะครับผม ก้อนนี้ครับ เดี๋ยวแม่เขาออกก่อนนะครับ
เติม ยัดเข้าไป
เดี๋ยวเราเติมไฟนิดนึงนะครับผม
มา เป็นเรื่อง ยกถาดขึ้นมานี่
ดูตัวนี้นะครับตัวนี้คือใหญ่มาก นะครับไม่รู้จะเอาไงนะมันหล่นเป็นพวงเลยครับตัวนั้นนะครับ
ลัง
รังนะครับ
เอาถาด มาใกล้ๆก็ได้ วางนี่ก็ได้
มุมกล้องอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับผม เพราะว่า น้ำหวานทั้งนั้น
นี่ตัดหลังครับ ตัดหลังครับ
โอ้โห ดูครับดูครับ สวยมาก นี่เป็นรังนะครับ
น้ำหวานก็ตกลงนี่นะเนี่ย
เมื่อกี้กล้องตากแดดนะครับ มันร้อนเลยทำงานไม่ได้นี่เราเอาเสร็จแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็ปิดไว้ให้เขาอยู่ที่เดิมนะครับ เอาฝาปิดไว้อย่างเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะยกเข้าร่มไว้ให้เขาไปอยู่ที่ร่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวน้ำหวานทั้งนั้นเลยครับกระมังใหญ่เลยครับผมเนาะ ส่วน จริงๆเราอยากจะเอาไว้มันไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นผึ้งโกลนนะครับ มันถ้าเปิดก็หลุดเลยเราก็ต้องเอานะครับพวกนี้นะครับเนาะ นี่เป็นตัวอ่อนนะครับจริงอยากจะเอาไว้นะส่วนนี้นะครับไว้ให้เขาแพร่พันธุ์ต่อแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ โอเคเราจะไปดูว่า เราจะได้น้ำหวานกี่ขวดกันนะครับ เดี๋ยวเรายกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม น่าจะเป็นตอนเย็นนะครับปิดบังไว้นี่ก่อนนะครับ
ตอนเย็นเข้ารังหมดแล้วค่อยยกไป
ตอนเย็นเข้ารังแล้วก็ยกครับหาอะไรมาลองให้เขาอยู่ร่มๆก่อนครับผมเนาะ โอเคครับเราไปชมผลงานน้ำหวานกันนะครับ
ไม่ดุเลย
เดี๋ยวเราลอง มาชิมดูน้ำหวานกันนะครับ หวานมากหรือเปล่าครับผม เนาะ นี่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  โอ้โหดูครับ ฉ่ำๆครับผม เนาะ อร่อยครับอีกคำหนึ่ง หวานฉ่ำๆเลยแล้วร้อนงี้ น้ำผึ้งเดือน 5สุดๆครับ เด็ดครับลองเลย อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับบางที รังผึ้งนะครับหัวน้ำหวานจะมีติดตัวแม่เขานะครับแม่ผึ้งนะครับ บีบคั้นไปมันจะทำให้น้ำผึ้งเสียนะครับเราก็เลยเอาจับห้อยอย่างนี้ครับ ให้น้ำผึ้งลงอย่างเดียวนะครับ ตากแดดไว้อย่างนี้ครับเนี่ยน้ำผึ้ง สดๆใสๆลงนะครับ เศษตัวแม่ก็จะไม่ลงไปด้วยนะครับทำให้น้ำผึ้งเสียนะครับถ้าตัวนี้ลงไปนะครับจะทำให้เปรี้ยวนะครับน้ำผึ้งนะครับไม่อร่อยนะครับเก็บไว้ได้ไม่ได้นานนะครับ แล้วก็ตากไว้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเย็นๆเรามาดูว่าเราจะได้กี่ขวดกันนะครับผม สรุปผลงานน้ำผึ้งของเรานะครับ ที่เอานะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม สวัสดีครับ